สาวสวยเซ็กซี่มีนามว่าจูเลียโนวาเธอบอกว่าวันนี้ฉันได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วค่ะ ขอบอกเลยนะ ว่าฉันมีอะไรดีๆมาแนะนำรู้ไหม ใครอยากจะมาเที่ยวเกาะในเมืองไทย มีเกาะหนึ่งนะที่ฉันขอบอกเลยว่าสวยที่สุด รู้ไหมว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพียงแค่4เหรียญเท่านั้นเองนะ ฉันขอบอกเลย ถ้าเกิดใครมาเมืองไทยแล้วก็คุณจะต้องมาที่นี่ แล้วจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โอ้โห เหลือเชื่อใช่ไหมแค่120 บาท ก็สามารถมาเที่ยวเกาะสวยๆได้แล้วนะที่เมืองไทย ตอนนี้ฉันกำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่พัทยา แล้วก็ไปลงท่าเรือ หลังจากนั้นขึ้นเรือข้ามฟาก พวกเขาเนี่ยจะมีเรือออกจากท่าทุกๆ 30 นาทีเลยนะ คือแบบว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยอะแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายแค่ 30 บาท หรือว่าแค่1เหรียญเท่านั้นเองในการขึ้นเรือข้ามฟาก นั่งชิวๆไปประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะ ว้าว 30 นาทีก็ถึงละ หลังจากนั้นจะมีรถสองแถวแบบนี้แหละ คอยพาคุณไปเที่ยว รู้ไหมว่ามีหาดสวยมากมายเลยอะที่นี่คือเกาะล้าน ใครชอบที่นี่เหมือนกับฉันบ้าง เดินทางสะดวกสบาย สามารถแบบว่าเป็นทริปง่ายๆเก๋ๆ เพียงแค่วันเดียวก็ได้เดินทางไปเที่ยวเกาะแล้วนะ ดูสิเหมือนฉัน <laughs> อยากเที่ยวสวยๆแค่วันเดียว แล้วก็ได้ไปเดินใส่ทูพีซอวดความสวยใสเซ็กซี่ของฉันเอง แต่ว่าขอบอกเลยว่าที่ที่ฉันชอบมากที่สุดเนี่ยยังไม่ใช่ที่นี่นะจ๊ะ วันนี้ฉันมีมานำเหนอ ฉันได้มีโอกาสดีๆไปเที่ยวที่กระบี่ รู้ไหมว่ามีน้ำตกที่แบบว่าเป็นกระแสน้ำที่แบบเป็นน้ำอุ่นนะ เฮ้ย ฉันไม่อยากจะเชื่อ รู้ไหมว่ามีค่าเข้าแค่ 200 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนกับฉัน ที่นี่คือคลองท่อมเหนือที่จังหวัดกระบี่นี่แหละ ดูกระแสน้ำสิ ว้าว คือแบบว่า Amazing จริงๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่ากระแสน้ำตกที่ไหลลงมาจะเป็นน้ำอุ่น เหมือนกับคุณสามารถสตีมได้เลยอะจากสายน้ำธรรมชาติเนี่ย ดูสิ แล้วก็บรรยากาศรอบด้านนะ โอ้โห มีแต่ป่าไม้ทั้งนั้นเลย เขียวขจีมากๆ ฉันรู้สึกสดชื่นจริงๆ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอะตัวหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะมีชื่อว่าฮักทัน เขาเป็นชาวอิตาลี บอกว่ารู้ไหมว่าในประเทศไทยเนี่ยมีน้ำตกที่แบบเป็นกระแสน้ำร้อนด้วยนะ ฉันขอบอกว่าใครยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ คุณจะต้องมาเลย กระบี่เนี่ยเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงมากๆ แต่ว่ามาดูนี่สิ นี่คือกระแสน้ำตกร้อนๆในเมืองไทยเลยนะ คือน้ำเนี่ยอุ่นมากๆ รู้ไหมว่าอยู่ท่ามกลางป่าเลยนะนี่ไง Ron Waterfall โอ้โห คือแบบว่าฉันขอบอกมีเหมือนกับว่าเป็นสระว่ายน้ำธรรมชาติ ที่คุณสามารถมาผ่อนคลายได้สบายสบาย ถ้าเกิดคิดเป็นเงินยูโร ก็ประมาณ 4 ยูโรเท่านั้นเองนะ มาเล่นน้ำก็ได้ มาว่ายน้ำก็ดี เนี่ย ฉันมาที่นี่พร้อมกับเพื่อนๆของฉัน เอวามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอะไรนะจะไปเที่ยวน้ำตกนี่จะต้องจ่ายเงินด้วยหรอซันนี่บอกว่าแม่เธอในเยอรมนีเนี่ยเธอลองไปเที่ยวดูสิถ้าไปเที่ยวตามสถานที่ธรรมชาตินะ4 ปอนด์นี่ไม่มีหรอกจ้ะส่วนใหญ่จะเข้าไปเที่ยวเนี่ย15 ปอนด์นี่คือถูกสุดแล้วนะแต่ว่าส่วนใหญ่อะแพงกว่า15 ปอนด์จ้ะส่วนซีร่าค่ะบอกว่านี่ขนาดค่าอาหารค่าผักผลไม้เนี่ยราคายังแสนแพงเลยนะเข้าไปดูธรรมชาติสวยๆแค่4 ปอนด์เนี่ยนะมีเมอร์บอกว่าในอิตาลีฉันรู้สึกว่าฉันเคยไปที่หนึ่งนะเหมือนกับว่ามีน้ำตกที่มีกระแสน้ำอุ่นๆแบบนี้แหละแต่ว่าที่นั่นนะมีให้ชมสัตว์ด้วยนะซิลกินค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะสัตว์ที่เธอพูดถึงเนี่ยคือฉลามมาป่ะ <laughs> ขอบอกเลยว่าฉันเคยลงไปเล่นน้ำแล้วก็เจอฉลามตัว2 เมตรอ่ะโอ้โหคือตกใจมากเลยส่วนทีโอค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดฉันเป็นเศรษฐีฉันจะไปซื้อบ้านอยู่ในเมืองไทย2 หลังเอ็ดดี้บอกว่าอยากจะหนีจากจุดเยือกแข็งที่นี่ไปอยู่ที่เมืองไทยจังเลยอะและมีคอมเมนต์จากชาวรัสเซียค่ะบอกว่าอุ๊ยช่วยบอกหน่อยเถอะว่าสถานที่นี้คือที่ไหนแล้วการเดินทางไปเมืองไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงหรือเปล่าโดยมาโมลี่มาตอบให้ค่ะบอกว่าสำหรับฉันใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ 2,000 ปอนด์เที่ยวบินก็900 ปอนด์ละฉันเดินทางไปเที่ยวเมืองไทยทั้งหมด22 วันโอ้โหขอบอกเลยนะว่าสะดวกสบายมากๆแล้วก็มีความสุขสุดๆเลยแหละแต่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยนะว่าคุณอยากไปเที่ยวแบบไหนแล้วก็ไปพักที่ไหนแล้วก็คุณจะไปกินอะไรคือขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างอะส่วนโทบี้ก็บอกว่าฮะอะไรเนี่ยฉันนึกว่าตุรกีนะที่นั่นคือเมืองไทยเหรอเนี่ยอาสตี้ค่ะบอกว่าโชคดีจริงๆที่ในชีวิตนี้ฉันเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วครั้งหนึ่งขอบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยว้าวมากๆเลยแหละทิวซิกเลอร์ค่ะบอกว่าอะไรนะมีน้ำอุ่นที่มาจากธรรมชาติเนี่ยนะเป็นไปได้ยังไงขณะที่เนี่ยยังไม่มีเลยอะส่วนซีนลีค่ะบอกว่าที่นั่นอยู่ที่ไหนหรอปลายเดือนธันวาคมนี้ฉันกำลังจะไปเที่ยวเมืองไทยแล้วนะฉันไปกับคนรู้ใจอยากไปเที่ยวแบบว่าที่สบายๆแล้วก็เงียบสงบแบบนั้นบ้างจังเลยอะเลียมค่ะบอกว่าคุณรู้ไหมว่าในเมืองไทยเนี่ยมีแหล่งน้ำพุร้อนหลายแหล่งเลยนะแล้วก็มีพวกน้ำตกให้ไปแช่นี่แหละอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ40 องศาใครชอบนะไปเที่ยวเมืองไทยเหมือนฉันสิฉันมีช่วงเวลาที่ดีมากๆและเที่ยวเมืองไทยอะราคาไม่แพงเลยซึ่งลีน่าค่ะเธอบอกว่าอะไรนะฉันเข้าใจเลยอยากไปเที่ยวเมืองไทยบ้างจังเลยฉันเห็นคลิปแต่ละคนแล้วแม้มีความสุขจริงๆส่วนไบเนียนค่ะบอกว่าอะไรนะน้ำพุร้อน40 องศาเลยเหรอโอ้โห เป็นความอุ่นจากธรรมชาติที่แบบว่าฉันยังไม่เคยสัมผัสเลยอะเดี๋ยวฉันจะต้องหาเวลาไปแล้วล่ะ ส่วนลูคัสค่ะบอกว่าฉันอยากจะไปเมืองไทยมากๆ เท่าที่ศึกษามาเนี่ยประเทศไทยมีสภาพอากาศที่ดีมากๆเลยนะ จริงๆอ่ะฉันอยากจะไปอยู่ที่นั่นด้วยเลย เห็นเขาบอกว่าค่าภาษีก็ถูกถูกด้วยสิ จิมมี่บอกว่าค่าใช้จ่ายคนละ4ปอนด์อะไรนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ขอบอกเลยนะ ว่าค่าใช้จ่ายเท่านั้นเนี่ยจะต้องใช้ดูแลสิ่งแวดล้อม และก็ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะ โอ้โห ไปเที่ยวเมืองไทยนี่น่าเที่ยวจังเลยอะวอเรียค่ะบอกว่าอ้าวทำไมจะต้องเก็บเงินด้วยอะไปเที่ยวเมืองไทย จะเข้าน้ำตกนี่ต้องจ่ายเงิน 4 ยูโรด้วยหรอ เขาจะไปสร้างตึกระฟ้าในป่าหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาต้องเก็บเงินนักท่องเที่ยวขนาดนั้นน่ะ ส่วนฟาซินบอกว่าอะไร คุณไม่เข้าใจหรอกหรอ ฉันขอบอกเลยนะ ว่าการมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมันดีมาก แล้วก็มีอะไรเยอะกว่าที่คุณคิดด้วยซิกมาดิตค่ะบอกว่าถ้าเป็นฉัน ฉันยอมจ่ายเงินแค่ 4 ยูโรสำหรับการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติเนี่ยนะ ฉันไม่เข้าใจทำไมจะต้องมาเป็นประเด็นด้วย การที่ไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติแล้วเก็บเงิน ก็เป็นเรื่องปกตินะพวกเธอ โดยพ่อหนุ่มฮักตันค่ะบอกว่านี่ขอบอกเลยนะ ว่าตอนที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย ฉันเจอเมนูหนึ่งเป็นอาหารสตรีทฟู้ดที่แบบว่าฉันชอบมากๆเลย ดูนี่สิ ถ้าเป็นคุณนะ มาเห็นแบบนี้ คุณก็ต้องอยากลองอ่ะ ราคาแค่ 20 บาท หรือว่าประมาณ 0.55 ปอนด์เท่านั้นเองนะ โอ้โห ฉันลองชิมแล้ว รสชาติเหมือนกับไข่ไก่เลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีเครื่องเคียง แต่ฉันรู้สึกว่าจริงๆ เนี่ย ถ้าเกิดมีขนมปัง มันจะดีกว่านั้นมากเลยนะ คือฉันชอบกินอะไรที่แบบว่าเหมือนกับมีเครื่องเคียงอะเมลลี่มาบอกนะคะบอกว่า อ้าวนั่นน่ะ คือพวกไข่นกกระทาอะฉันขอบอกว่ากินเข้าไปแล้ว เนี่ย มีคุณภาพดีกว่าไข่ไก่อีกนะ ลูคัสบอกว่า อ้าว นั่นเป็นไข่นกกระทานี่ เห็นแล้วแบบลูกเล็กมากเลยเนาะแต่ดูแล้วน่ากินดีนะลีแอนมาถามบอกว่า อ้าว you เป็นชาวต่างชาติ ฉันอยากจะรู้จังเลยว่าเวลาไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เขาพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า แล้วคุณสื่อสารกับคนขายได้ฟรีดิชค่ะมาบอกว่า อ้าว ถ้าเกิดพูดไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย สามารถใช้สัญญาณท่าทางมือได้ แต่ฉันขอบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะ มีเพียงแค่บางคนเท่านั้นแหละที่พูดไม่ได้เลย หรือถึงแม้ว่าคุณจะสื่อสารกับใครไม่ได้ บริเวณแถวนั้น ถ้าเกิดมีคนอยู่ใกล้ๆ เขาก็จะช่วยแปลให้เองแหละ ขอบอกเลยว่าการเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัดใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์สิเธอ มือถือเดี๋ยวนี้ก็แปลภาษาได้นะจ๊ะ เห็นคนนี้คอมเมนต์แล้วแบบ <laughs> โดนใจจริงๆ มือถือก็มีหัดใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์สิ ต่างชาติที่แบบว่ากังวลเวลาไปเที่ยวเมืองนอกแล้วจะแบบว่า คุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบพูดภาษานั้นภาษานี้ไม่ได้ แหมสมัยนี้เทคโนโลยีเขาไปถึงไหนกันละจ๊ะ และที่สำคัญตอนนี้คนไทยอะพูดภาษาอังกฤษได้เยอะแล้วนะจ๊ะ อย่างน้อยก็พูดคำว่า Thank you for watching. Don't forget to subscribe and thumb up this video. Hope you enjoy this video. Bye.